ครับ
โอเคนะมากับเกม GloryDestiny นะฮะ โอเค
แล้วคุณจะอาบซ้อนทำไมครับ
ก็ผมล็อกไงครับ โอเคนะฮะ อาชีพทุกท่านก็ ผมก็จะไม่แคร์นะ ผมจะเนื้อเรื่องเลยฮะ โอเคนะ
โอเค
สายแรกก็เป็นสายหมัด สายหมัดแล้วก็สายเวทนะฮะ
โอเคครับปัญหาคือ ไปทำภารกิจกันเลยนะครับ
แล้วก็ธนูกับ
จะไปทำภารกิจกันแล้วนะ
กระบอกเอ้ยกระดาบนะฮะไม่ <laughs> ผมขอโทษที่ผมนั่นเร็วอะไร
โอเคครับไปงานนะครับ
ผมรีบนะฮะ
เพิ่งทำเลยภารกิจโอเค
โอเค
ครับปึ๊บ
ผมก็เลือกตัวละครตัวนี้ครับเพราะผมคิดมาดีนะฮะ
ปึ๊บ กดปีครับ เงินคุณมีอยู่ เย็ดมอนอ๋อนี่เป็น โอเคกระเป๋าข้างใน มันก็เอาคุยกับ
อ๋อ อ่ะ โอเคฮะสีอ้าว
กับก่อน
แล้วก็สีกา
โอเคฮะเราไปหากับ
อ้าว
ยายฟาหรือว่ายีฟานี่มั้งฮะแต่ต้องเดินไปก่อนนะฮะ ซึ่งมันจะอยู่ประมาณตรงไหนวะ ตรงนี้นะครับ
สามท่านผู้ชมไม่ดีก็เป็นอย่างนี้แหละครับ <laughs> แล้วก็ฟังที่ นี่ครับเป็นชื่อใหม่ของผมนะฮะ
โอเค เย้ มีเงินอยู่0 บาทอีกแล้ว
โอเค
โอ้ยพี่เกียร์ไปสู้ฮะ
ได้เลย
ผมก็ลองเล่นไปแล้วรอบหนึ่งฮะ และจะบอกอะไรฮะวันพุธผมจะอ่านฮะเพราะว่าผมหยุด รู้เปล่าครับเพราะอะไรครับ
เอามาสมัครไว้เป็น
เปล่าครับ วันพุธ
อ่ะ
ผมไปสอบอันนี้ สอบสัมภาษณ์ และกลับมาประมาณตอนเที่ยงบ่ายๆ แล้วก็ได้ไปซื้อจอยคอมมาเล่นด้วยเยสมอนแม่ซื้อให้แม่งโคตรใจดีอ่ะ
โอเค ใช่แต่พอเวลาก็โมโหทีอ่ะ ชิป
ก็คือเน็ตนี่หายว่าไปกับตาครับเน็ตเข้าหลุมดำไปเลยครับโอเค
โอเคผมก็สร้างตัวละครเสร็จแล้วฮะ
ใครทำ
ยืนยัน โอ้คนเดี๋ยวครับน้องโอ้ย คือว่าน้องหนุนนะฮะชอบคนที่มีชื่อว่า
แปลกแปลกไหม
เป็น
แปลกไหม
ผู้หญิงมีดุ้นนะฮะ
ไม่ใช่แล้ว
ได้ครับ
เก็บก่อนเดี๋ยว
โอเคครับตอนนี้ผมก็กินมาม่าอยู่นะครับ
จะทำยังไงดีเนาะ
โอเค
เราไม่ได้อยู่ในเขต ฟิลฟลาเวอร์อีวิลนะฮะ เราต้องกำจัดนะยิง
โอเค ผมเลือก 3D ดีกว่าครับผมชอบ
ละ โอ้โหโถยอเราไม่มันนะ เดี๋ยว
โอเคนะถ้าเกิดเราคลิกขวา
ต่อย ชออุ้ยแหลกอุ้ยแหลก
ถ้าเกิดเราคลิกขวาที่ไอ้ตรงนี้นะฮะ เอ้ยคลิก
ยอ ยอ
เอ๊ะคลิกแล้วว่า
ยอ
เดี๋ยวนะ
เย็ดมัน โอเค
อ๋อคลิกเนี่ยคลิกไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวปิดอันนี้ก่อนนะ
โอเคนะ
เนี่ยคลิกขวาคลิกขวาที่ไอ้ตรงนี้ครับเป็นชื่อนะฮะ
เราได้รับ skill แล้วนะ
โอเคได้งาน โอเค
เดี๋ยวนะ ก็ได้ skill ใหม่มาแล้วนะฮะโอเค
โอเค ผมจะไปแบบไม่รีบนะฮะ
เราก็มาจะสู้กันจ่อจ่อว้า
ผมจะไปแบบช้าๆนะฮะแบบ
โชว์แม่ครับโชว์เหนือโชว์เหนือครับไม่ได้ครับ
ยังไงสายผมมันก็เป็นสายการโจมตีที่แบบช้าหน่อยแต่ก็แรง
โจโจโจจี
อยู่แล้วนะฮะ
โอเคนะฮะ
โอเค
นาย อ้าวอ้าว
เราก็รับ quest ไปก่อนนะฮะ
ครับทำไม ตายตายตายนะฮะตายตายตายโอ้ย
โอเค
ตาย
โอเคนะโอ้เลนทำไมเสียงนายดังขนาดนี้
นั่นก็เสียงเราไม่ได้เบาไง
โอ้โหได้เลยนะครับเดี๋ยวผมถีบคุณนะ
หยอหยอ อ้าวเฮ้ย
อันนึงนะเดี๋ยวผมขอปรับอะไรนิดนึงนะ
เดี๋ยว เก็บเวลก่อนได้
เดี๋ยวผมขอปรับวอลลุ่มนิดนึงนะ
เก็บเวลเก็บเวลเข้าใจ
โอเคเราจะปรับเสียงสกายของน้องเลนให้เบาหน่อยนะฮะ
เพื่อ no no
โอเค
no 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 โอ้ no no no
นี่ฮะเรา
นี่ไม่ดี
โอ้ no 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 <laughs> ผมยังไม่เริ่มทำไตเติ้ลเลยฮะ
นี่ไม่ดี เพราะว่าเขาทำไม่เป็นนะฮะจบ
ทำเป็นครับใส่เพลงนะครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมทำครับ นะ เรียบร้อยครับได้อ๋อโจรสลัดหรอกเหรอ
เบื่อ แม่ง ว่าให้เราสู้อยู่คนเดียว
โอเค
เลือดก็ไม่ลดเลยสัก
skill ก็
ติดติด
อ๋อผมได้ท่าใหม่มาแล้ว
อู้ เราจะไปสู้กับ
เป็น skill ที่เน้น damage นิดนึงนะฮะ
ตัวใหญ่ใช่ไหมตัวใหญ่ใช่ไหม ตัวใหญ่นะใช่ป่ะ
จะมาทดลองโอ้
แน่ตายตาย
พอได้นะฮะ
ตายตายตาย
โอเค
เย้ รอแมนการ์เดียนในจากการดีละเลย
น้องเดี๋ยว
มารับ
พี่ปรับเสียงไปนึง
ดารารอแมนการ์เดียนนะโอเค
โอเคนะฮะคลิปนี้เสียงก็จะดับๆหายๆนิดนึงนะฮะต้องขออภัยด้วยครับ
แล้วนั่นอยู่ไหนวะ เอาไปดีกว่า เร็ว
โอเคฮะนี่ก็เป็นวิธีการเล่นเบื้องต้นนะฮะ โอเค นะตัวหล่อจริงๆ <laughs> คิดถูกแล้วที่เล่นเผ่ากระต่าย โอเครายงาน
โอเค
โอเคครับแป๊บนึงครับ
กด M ดูแมป
ขอใส่ก่อนนะฮะเดี๋ยว
โอเคภารกิจต่อไปคือชนะ
มาใส่กันนะ
Jumping Mushroom นะฮะ
โอเคกดตัว C นะฮะ แล้วก็
ไป ให้สุดขอบฟ้า ไม่มา
แล้วก็ใส่ตรงไหนได้วะ
และคลิปนี้ผมก็ไม่ใส่เพลงลงไป โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะ
โอเคนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวผมยังไม่จบนะฮะ เดี๋ยวครับ เขาบอกเดี๋ยวผมฆ่ามอนอีกสักแป๊บนึงก่อนนะ
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
โอเค
ตัวอะไร
แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ
ตัวอะไร ตัวอะไร ตัวอะไร
โอเค สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่รู้มันตัวอะไรจะฆ่ามัน
เดี๋ยว ผมต้องไปขอเก็บเวลก่อนนะฮะ โอเคฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาต่อกันเลยนะฮะมาต่อ part 2นะฮะ โอเค
เฮ้ย
บ๊ายบายถ้าอยากมี quest ไหน ทำไม่ได้เดี๋ยวมาถามผมก็ได้นะฮะ โอเคนะฮะ ได้ ก็พอได้นะฮะเกม
กูกาละสือมากูฆ่ามันฆ่ามัน
เนี้ย ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะโอเคบ๊ายบาย